สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์ด้วยการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับจากเว็บไซต์นั่นเองนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาอัปเดตเป็น เว็บไซต์เก่าเนาะก็คือไม่ได้เก่ามากคือผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ ประมาณ 2 3 4 5 เดือนที่ผ่านมาทุกคนนะแต่ก็ไม่ใช่เป็นหลากหลายปีทุกคนนะก็แอปนี้นะครับถอนเว็บไซต์นี้นะครับถอนเงินเข้ากระเป๋าของ Faucet Pay มันจะเข้าได้ไวมากนะคะว่าเรานั้นทำการเลือกกระเป๋านี้นั่นเองนะครับกระเป๋านี้รองรับเหรียญ Bitcoin Ethereum Dogecoin Litecoin Bitcoin Cash Dash Digibyte Tron นะครับUSDT Fiora Zcash Binance Coin นะ Solana Ripple Polygon Cardano TON Stellar นะครับ USD Coin แล้วก็ Monero นะที่เขารองรับเหรียญนี้ นอกจากเหรียญเหล่านี้แล้วนะถ้าเป็นเหรียญอื่นๆนะก็คือเราจะไม่สามารถที่จะฝากเข้ากระเป๋านี้ได้นะครับ เมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้รับเหรียญมาโอ้โหเยอะมากทุกคนแต่ว่าได้น้อยเองนะ นี่ทุกคนแล้วก็วันที่ 4 นะครับเดือนSeptember นะ2024 นะครับก็ได้รับเป็นเหรียญ Bitcoin มาอยู่ที่303 377 ซาโตชิ Bitcoin นะครับนี่ทุกคนนะก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะทำการนะครับไปหาเหรียญ Bitcoin กันนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ที่เราจะหาเหรียญ Bitcoin ในคลิปนี้หรือเหรียญคริปโตในคลิปนี้มีชื่อว่า cryptojunkie นะครับนี่ทุกคนนะก็เป็น เว็บไซต์หนึ่งนะครับที่สามารถที่จะหาเหรียญเหล่านี้ได้นะครับ เดี๋ยวดูประวัติทาง section นะครับอันนี้หรือเปล่าน่าจะไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ Expert อันนี้น่าจะใช่แหละเนาะแต่ว่าเราสามารถอ๋อเราต้องกรอก field ด้วยเหรอ กรอก field Junkie Coin นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องทำยังไงนะคือกะว่าจะให้เปิดประวัติการถอนเงินของผมนะที่ผมเคยทำการถอนไปนะจากเว็บไซต์นี้ทุกคนนะ นี่คือมันไม่ได้เปิดประวัติให้เราดูทุกคนนะคือมันจะมีประวัติให้เราได้รับชมนะครับที่ผมเคยถอนเงินมาที่ผ่านมานะว่ามันสามารถถอนได้นะครับ ในส่วนของการหาเหรียญนั้นโอ้โหมีเหรียญเยอะมากแต่ว่าเราจะไปโฟกัสที่เหรียญ Dogecoin ไม่ใช่เหรียญ Bitcoin ในส่วนคลิปนี้ ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ในบัญชีนะครับอยู่ที่ 235.6 Junkie Coin นะครับ เราจะทำการลองถอนนะ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้เกณฑ์ขั้นต่ำในการถอนเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมเลือกแล้วนะ แล้วก็เลือกเป็นในส่วนของกระเป๋า Faucet Pay ก็คือใส่อีเมลของ Faucet Pay แล้วก็ยืนยันบัญชีนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกนับ Animal นะที่มันแตกต่างจากตัวอื่นก็คือเป็นตัวเป็ดน่าจะเป็นนกแหละเนาะ อันนี้ทุกคน แล้วก็กด Verify ไปนะครับ จากนั้นกด Withdraw ไปนะครับผมนะ ได้แล้วทุกคนนะ Nice work นะ ก็ได้ทำการส่งเหรียญให้กับเรานะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาทำการส่งไปได้กี่เหรียญนะครับ เมื่อกี้ผมเลือกเหรียญนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ แต่ว่าน่าใช่แหละแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาโอนไปเท่าไหร่เมื่อกี้ทุกคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจสอบในแอป ในบัญชีของ Faucet Pay ก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็ตอนนี้เหรียญได้เข้ามาแล้วทุกคนนะครับ วันที่ 9 เดือนกันยายน 2024 ได้รับเหรียญจากเว็บไซต์ cryptojunkie นะครับจำนวนเหรียญอยู่ที่ 94 ซาโตชิด้วยกันที่เราได้ทำการถอนเงินมาเมื่อกี้ ปัจจุบันพอร์ตของผมมีมูลค่าอยู่ที่ 6.52 ดอลลาร์เนาะ พอร์ตเก่าผมทำการโอนเหรียญไปเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ โอนไปที่บัญชีหลักแล้วทุกคน เดี๋ยวเปิด History ดูนะว่ามันสามารถที่จะทำการโอนเหรียญนะครับ ไปยังบัญชีอื่นได้นี่ทุกคนนะ ผมทำการโอนไปแล้วนะครับนี่นะคะวันที่ 2 นะเดือน สิงหาคมนะครับ แล้วก็ จำนวนอยู่ที่ประมาณเป็นเหรียญ BNB นะตอนนั้นผมแลกผมขายแล้วก็ผมแลกนะ ผม swap เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ BNB หมดเลยตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเปิดที่ swap ให้ดูนะครับ นี่ทุกคนนะ วันที่ 2 นะ เดือนสิงหาคมนะครับ จากนั้นผมก็ทำการไปโอนเหรียญนะครับ ไปที่บัญชีของ Binance นะครับ ก็คือนี่ทุกคนนะ ไปโอนของ BNB โอนไปที่ Binance แล้วก็ขายเป็นเหรียญ Binance มา แล้วก็ เป็นเหรียญ USDT แล้วก็โอนเงินไปโอนเหรียญต่อไปที่บัญชีของ บิทคับ ของผมนะครับผมนะ อันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปของรายได้นะครับ ก็มาจากไหนไปจากไหนเนาะ โอเคนะครับ มันสามารถโอนได้ตอนนั้นผมโอนไป 0.08 นะ เป็นประมาณเป็นหลักพันบาทถ้าจะไม่ผิดนะ ตรงนี้ทุกคนนะ ถ้าเรานะครับลอง swap ได้ไหม แต่ว่าผมไม่มีเหรียญแหละ แต่ว่าเดี๋ยวลองคำนวณดูว่ามันออกมาเท่าไหร่นะครับ หาสมมตินะ เป็นเหรียญ USDT นะครับผมนั้นได้ประมาณ 43 ดอลลาร์ทุกคนนะ ก็หลักพันบาทตอนนั้นที่ทำการ swap แล้วก็ทำการโอนไปยังบัญชี Binance นะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมก็มานับหนึ่งใหม่ในการสร้างพอร์ตนะครับ ตอนนี้มูลค่าอยู่ที่ 6 ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็พยายามนะครับไปหาเว็บไซต์แล้วก็หาเหรียญฟรีสะสมมาเนาะซึ่งที่ผมได้มาเป็นหลักพันบาทก็ไม่ใช่ว่าไปลงทุนนะก็คือได้มาฟรีๆแล้วก็ผมก็จะนำไปต่อยอดต่อนะครับผมนะในส่วนของการ เทรดต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของเข้าในส่วนของ พอร์ตเทรดต่อไปนะครับโอเคนะก็ในส่วนนี้นะเราสามารถที่จะหาเหรียญได้จากระบบอะไรบ้าง มาที่เมนู Earning นะก็จะมีระบบของการก๊อกน้ำหรือระบบของการรับเหรียญฟรีนะครับ เราก็ดูนะก็คือเขาให้เรา เลือกนะครับตามลำดับนะ2 4 8 2 คือ 2 4 แล้วก็ 8 แล้วก็แก้ captcha ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ฉันเป็นมนุษย์นะแล้วก็ 8 16 86 แล้วก็ 86 ซึ่งเขาว่า please click on the number greater than reference value อ่ะงงอะดิงงอะดิผมก็งงทุกคนนะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวลองแปลภาษาได้ไหม Place on the number เลือก number greater ใช่ไหม the reference value ตรงนี้แหละที่ผมไม่เข้าใจทุกคนนะอ๋อ โอเค ผมเลือกเลข3นะนี่ผมเดาเองนะ ได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่มั้งทุกคน อ๋อ อันนี้ก็เลข 70 นะครับ ผ่านไหมก็คือ ไม่ผ่านทุกคนนะ <laughs> โอเค อันนี้ก็เลือกนะ ผมเลือกเป็นในส่วนของ สับปะรดนะครับ โอเค ผ่านแล้วนะ กด collect เมื่อกี้ผมเลือก ตัวเลขที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยเลข 6 นะ เมื่อกี้ก็มี 3 กับ 70 เมื่อกี้ทุกคนนะ โอเคนะอันนี้ก็ได้แล้วเมื่อกี้เหรียญมานะครับผมแล้วก็รอประมาณ 5 นาทีก็มารับต่อได้ ต่อมาคือ Auto Fix นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ ตรงนี้ทุกคนนะผมไม่ทำที มาที่งานเจาะลิงก์นะครับ งานเจาะลิงก์ก็คือเป็นงานแก้ captcha นะครับ ก็จะมี ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 63 งาน แล้วก็คะแนนนั่นก็คือ 3,310 Junkie Coin นะครับ แล้วก็จะได้ค่าประสบการณ์ 33,100 จังด้วยกันนะครับตรงนี้ก็ไปทำได้ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่ทำในคลิปนี้เดี๋ยวทำให้คลิปมันยาวเกินไปนะคะ ส่วนต่อมาคือ PTC ก็คือเป็นงานรับชมเว็บไซต์ทุกคนเนาะ งานนี้ใช้เวลาประมาณ 32 วินาที จะได้ 50 Junkie Coin ก็ให้เรากด go ไปนะครับ จากนั้นก็รอในหน้านี้นับให้มันนับเวลาจนครบศูนย์นะครับตัวนี้เนาะ พอครบศูนย์แล้วนะครับ มันจะให้เราทำการยืนยันตัวตนว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ อันนี้ก็ 45 45 95 35 อ่ะ ไม่ใช่ทุกคนนะเสร็จแล้วเมื่อกี้นะผมเดาผิดนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแปลภาษาก่อนนะครับ ผมไปลองแปลภาษานะคำว่า number greater นะ than the reference value ก็คือให้เราเลือกจำนวนที่มีมากกว่า 45 ก็คือ 95 ทุกคนนะ ก็เลือกไปนะครับ อันนี้ก็ 52 นะครับแล้วก็ verify ไปนะครับ น่าจะผ่านนี่ทุกคนนะ โอเคนะเมื่อกี้นะครับ โอ้โห เมื่อกี้เราก็ ทำไม่ถูกนะ ก็คือเราใช้วิธีเดาอ่ะ อันนี้ก็ผ่านไปนะครับ นี่ทุกคนได้มา 50 Junkie Coin นะ เราก็ไปทำต่อได้ งานนี้สบายๆมากทุกคนนะ แค่กดเข้าไป แล้วก็รอให้เวลานับถอยหลังนับ อันนี้ก็แค่ 8 วินาทีนะครับ โอ้ ทุกคนมีคนมาลง ad ด้วยเนาะ มีคนมาลง ad เว็บไซต์นี้ด้วยนะครับ แล้วก็แก้ captcha เหมือนเดิมเลย ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ ฉันเป็นมนุษย์ อันนี้ก็เลือกนะครับ โอ้โห เป็นในส่วนของคลิก entity that can be seen in the simple image เป็นมงกุฎนะครับ ก็คือเลือกที่มีมงกุฎนะครับ ในภาพนี้ เรียบร้อยไป verify นะครับผมนะ ก็ได้มาอยู่ที่ 20 Junkie Coin นะครับ ต่อมางานต่อมาคืองาน Offer Wall งาน Offer Wall ก็จะมี Offer Wall มีนะครับ แล้วก็ Bitco Task นะครับ แล้วก็ CPX Research นะครับ อันนี้คือเราต้องแก้ captcha ก่อนนะ มันมี 3 ค่ายหลักๆ นะ ให้เราทำนะ CPX Research ก็เป็นแนวการทำแบบสอบถามนะ Bitco Task ก็ต้องทำการ Verify ก่อนในส่ง Firewall นะ ส่วน Task ตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ Fake Proof will lead to immediate นะครับ suspension ก็คือยัง บัญชีของเรายังไม่อนุญาตเข้าถึงในส่วนของฟังก์ชัน task ได้เนาะ ส่วน Junkie Mining คือการขุดนะ ผมไม่ทำนะ ส่วน Junkie Wheel ก็คือนำ Junkie Coin ของเรานะครับมาไม่ใช่ Junkie Coin เอา Junk ของเรานะ มาทำการหมุน spin นะครับตัวนี้เนาะก็หนึ่ง spin ถ้าเราจะหมุน1 spin นะ เราต้องใช้ทั้งหมด 999 Junk ด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ที่ 14,115 Junk เนาะอ่ะมาลองสักตาหนึ่งนะ แต่ว่าเราต้องแก้ captcha ก่อนนะ เลือก 136 นะ 1 3 6 นะ แล้วก็ I am a human แล้วก็เลือกนะครับ อันนี้เลย แล้วก็ spin ไปนะครับ energy นะ ก็หายไปแต่เดียวนะครับผม ได้มาเท่าไหร่เอ่ยทุกคน ได้มา มันจะได้เป็น Junkie Coin นะ โอ้ ได้ปุ๊บ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยทุกคนนะ Nice work นะ คุณไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วก็ Junk ก็หายไปนะ โอเค เดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็ โอ้ เป็นภาษาโรมันเหรอ ไม่ใช่ดิ เต็ดเต็ดเต็ด แล้วก็แก้ captcha อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกรูปภาพนี้เหรอ เป็นเบอร์เกอร์ โอเค เบอร์เกอร์นะครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะ spin อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนนะ มาดูกันว่าครั้งนี้จะได้ ว่างเปล่าหรือเปล่านะครับ น่าจะว่างเปล่ามั้ง เออ ไม่เอาแล้วทุกคนนะ เขาตั้งค่าแหละทุกคนนะ เขา reset แหละไม่เอาแล้วทุกคนนะ ต่อมาทุกคนนะมาที่งานต่อมาก็คืองาน Junkie Lottery ผมขอข้ามแล้วกัน Dice Lottery ลูกเต๋า lottery Toilet Bed ไม่เอานะคูปองผมไม่เอาเหมือนกัน แต่ว่ามาที่ภารกิจทุกคนนะงานสุดท้ายคืองานภารกิจนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันทุกคนก็มาดูได้ตรงนี้ทุกคนนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนการถอนเงินก็เมื่อกี้เลยนะมาที่หน้า Junkie Home แล้วก็ทำการถอนเงินนะ กดเลือก Bitcoin มันก็จะกลายเป็น Bitcoin นะจะกลายเป็น2ซาโตชิซึ่งเราตอนนี้เรามีอยู่ที่ 107 Junkie Coin นะเดี๋ยวมาดูกันว่านี่ทุกคนนะเขาบอกนะว่าถ้าเราจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 100 Junkie Coin แต่ว่าบางทีมันอาจจะเพียงนะเดี๋ยวมาดูกันนะลองมาพิสูจน์กันว่าที่จริงมันคือเท่าไหร่กันนะครับ นี่ทุกคนเขาเขียนว่าอ้าวมันถอนได้ทุกคนแสดงว่า ขั้นต่ำตอนนี้ทุกคนนะอยู่ที่ 100 Junkie Coin ก็สามารถถอนได้เลยทุกคนนะตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปตรวจสอบว่ามีเหรียญเข้ามาไหมจำนวน2ซาโตชินะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา refresh พร้อมกันเลยนะ กด 1 2 3 นะครับอันนี้ของเก่าไม่ได้ refresh อยู่ตรงนี้แหละ นี่ทุกคนนะมาแล้วโอ้ได้มาแค่1ซาโตชิเองไม่ใช่2ซาโตชิเมื่อกี้น่าจะโดนหักอะไรสักอย่างทุกคนนะไม่เป็นไรนะอย่างนั้นก็ได้อยู่นะโอเคทุกคนนะประมาณนี้เลยในส่วนของเว็บไซต์นี้ถ้าเพื่อนๆสนใจ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็แปะกระเป๋า wallet กระเป๋า wallet ของ Faucet Pay กระเป๋า wallet ของ บิทคับ กระเป๋า wallet ของ Binance ด้วยนะครับเผื่อใครที่สนใจอยากเปิดกระเป๋าเหล่านี้ก็สามารถที่จะไปเปิดได้นะครับผมแล้วก็ ผมแถมฟรีนะในส่วนของกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับที่เอาไว้ในการรับเหรียญโทเค็นที่มาจากแอป Honey Jane นะครับ ชื่อกระเป๋าว่านะ GMPT นะก็ Jump Task นะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปเหมือนกันเผื่อใครสนใจที่จะไปหาเหรียญ JMPT นะครับก็สามารถนำมาขายได้เหมือนกันทุกคนนะขายแปลงเป็นเหรียญ Binance แล้วก็นำเหรียญ Binance มาโอนเข้าบัญชีของ Binance อีกที่หนึ่งนะครับก็คือ BNB แหละเนาะแล้วก็ไปขายได้นะผมก็ได้มาเยอะเหมือนกันในส่วนของเหรียญจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Honey Jane นะครับโอเคทุกคนนะหวังว่าวิดีโอนี้น่าจะชื่นชอบนะแล้วก็หวังว่าจะเปิดโลกแห่งการหาเงินออนไลน์ด้วยการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เหรียญบิตคอยน์นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ